สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนแรมทางยังพาท่านผู้ชมอยู่ที่ดอยช้างนะครับ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ การขึ้นมาที่ดอยช้างนะครับ ขึ้นมาได้สองทางนะครับ ขึ้นมาทางแยก ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งจากถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับ ขึ้นมาที่ห้วยแม่ซ่าน ผ่านดอยแม่มอนแล้วก็ดอยช้างนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือมาที่อำเภอแม่สวยเลยครับ แล้วมาตามป้ายบอกทางดอยช้างดอยวาวีนะครับ ก็จะมาถึงดอยช้างนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเชียงรายนะครับ ห่างจากแม่สวยสักประมาณ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ก็จะมาถึงที่ดอยช้างนะครับ เป็นดอยที่สวยงามนะครับ คนที่ชอบบรรยากาศบนดอยนะครับ ไม่ควรที่จะผ่านเลยนะครับ ควรหาโอกาสสักครั้งหนึ่งที่มาที่ดอยช้างนะครับ อี พี ที่แล้วคนแรมทางเล่าให้ท่านผู้ชมฟังยังไม่จบนะครับ คือตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ น้องดอยวาวีเอาเหล้าข้าวโพดมาฝากพวกเราอีกหนึ่งขวดนะครับ ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้จะขอบคุณน้ำใจน้องยังไงดีนะครับ ก็เลยเอาเสื้อที่พวกเราซื้อเป็นของที่ระลึกในระหว่างทางให้กับน้องเขาไปตัวหนึ่งนะครับ ก็อยากเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง วันนี้คนแรมทางกลับมาที่ดอยช้างนะครับ ซึ่งเราจองที่พักของเราเนี่ยไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยตั้งแต่ในวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ โรงแรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของดอยช้างเลยล่ะนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมานะครับ ปรากฏว่าทางโรงแรมไม่มีห้องให้เราครับ ห้องที่เราจองไว้นั้นมีคนเข้าพักแล้วเรียบร้อยนะครับ คนแรมทางนี่โมโหมากนะครับ โมโหมากเพราะว่าเราจ่ายเงินจ่ายทองอะไรครบแล้วนะครับ ทางโรงแรมก็บอกว่ายินดีที่จะคืนเงินให้เรานะครับ ซึ่งคนแรมทางมองว่าการคืนเงินไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบ เพราะเงินน่ะมันเงินของเรานะครับ อย่าว่าแต่เรื่องคืนเงินเลยครับ เขาต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายค่าปรับอะไรให้เราด้วย เพราะเรามีหลักฐานการโอนเงินอะไรให้เราเรียบร้อย ก็เลยว่าให้เขาไปพอสมควรนะครับ พี่สะใภ้ที่เดินทางมาด้วยกันก็เลยเตือนสติคนแรมทางบอกให้ใจเย็นๆเพราะว่าทุกปัญหาจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตเสมอนะครับก็เลยทำให้คนแรมทางใจเย็นขึ้นนะครับ เราจองห้องพักไว้สองห้องห้องละ สี่พัน นะครับพอมาถึงแล้วไม่มีก็เลยบอกเขาว่าเออถ้ามัน เรารู้ดีว่าการหาห้องที่มันฉุกละหุกเนี่ยมันน่าจะ ต้องแพงขึ้นมาเราไม่ขัดข้องที่จะแพงขึ้นนะครับ ก็เหมือนแกล้งนะครับเหมือนทางโรงแรมจะแกล้งเรานะครับก็เลย หาห้องให้กับเรา ที่รีสอร์ทอีก แห่งหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับเขาเพิ่งเปิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับหนึ่งเดือนพอดีนะครับในวันที่เราเดินทางไป นะครับ วันนั้นเป็นวันศุกร์ครับ ค่าห้องค่าโรงแรมนะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ โรงแรมที่เราจะไปพักนะครับ หลังหนึ่ง หลังแรกนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อีกหลังหนึ่งเล็กลงมา เล็กน้อยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทครับท่านผู้ชม คนแรมทางก็เลย ขอดูก่อนขอดูห้องก่อน ในเรื่องราคานี่เราไม่เกี่ยงนะครับเรามาพักผ่อนอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราอยากดูเพราะเราเฟลมาจากที่หนึ่งแล้วเราก็อยากดูว่าเออ ห้องละหมื่นของคุณเนี่ยมันสมน้ำสมเนื้อหรือเปล่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเราไปดูด้วยกันครับ
ระบบของมันมันเข้ามาเนี่ยก็คือเข้ามาเองครับตัวนี้คือฝาควบคุมน้ำคือเพื่อเข้า น้ำเย็นครับผม ถึงแล้วมือ
เคยเห็นอยู่พารากอนแต่ไม่เข้าใช้
แต่ ในส่วนนี้
ธรรมดา
นี่
แต่ว่าตัวนี้จะเป็น
คือฝักบัวเบาเนี่ยจะเป็นน้ำร้อนเนี่ยนะครับ ตรงกลางตรงกลางมันจะเป็นน้ำอุ่นถ้าหมุนสุดนี่มันจะเป็นน้ำเย็นหมดเลยนะครับครับมันจะมีสามระดับ
แล้วอันสองถุง
ครับผม อันสองปุ่มก็คือสลับฝักบัวครับผม ตัวนี้คือตัวสลับฝักบัวตัวนี้คือหมุนน้ำของฝักบัวครับ
เปลี่ยนชุดมาถ่ายรูป
ครับผม
แต่ว่าต้องตอนเย็นมันจะได้สวย
เที่ยวให้สนุกนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปแนะนำมันดีครับ
อ๋อครับ โอ้แต่ว่าสวยถือใจขนาดเลย ถือใจขนาดได้รับการดูแลใจดีขนาดเลย
ครับผมเดี๋ยวผมแรงครับเต็มที่ครับ
ครับ มาน้องเขาจะดูแลอ่าสอนวิธีไปเข้าไป
ครับผมครับ
ตามเข้าไปน้องเขาจะสอนวิธีใช้อุปกรณ์
ที่ว่าอุ่นผมจะเปิดให้เลยนะครับ
โอเคครับ
มันจะมีสามระดับนะครับถ้าร้อนถ้าหนาวกดเดินลงไปเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้คือละ
คือระดับสามก็คืออุ่นอุ่นร้อนสุดครับอุ่นมาก
ร้อน อุ่นมากค่ะ
ถ้าอุ่นมากเท่ากับกดมันเหล็กหนึ่งอะไรครับ
ค่ะ
สองสาม ครับผมตั้งเหล็กหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของขนมครับอัตโนที่
ค่ะ
ทานน้ำร้อนเท่าสิอยู่ด้านนี้นะครับ พี่ครับ
ค่ะ
ร้อนอยู่ด้านนี้
ไปไปตามน้องเขาไป
อ๋อ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทใส่ชาดื่มได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
คือยังมาแรงครับไป ทานอาหารนะครับพกตะเกียงไม่นำนะครับห้องห้องมีสามระดับเลย
อืม
ตะเกียงของหนู
ค่ะ
อันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะครับ
สวยสวยเท่มาก
ในส่วนของ ชักโครกนะครับมันจะเป็นตัวปรับความอุ่นของน้ำนะครับซ้ายขวา เลื่อนขึ้น
ซ้ายขวาค่ะ
ครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้กดเหมือนเดิม
ค่ะ
ฝักบัวซ้ายขวาน้ำร้อนเย็นด้วยกันครับ
ค่ะ
ในส่วนของอ่างอ่างอาบน้ำนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวทำฟองนะครับ
ค่ะ
เวลาเปิดน้ำใส่
ค่ะ
เปิดเบามันจะเป็นน้ำร้อนนะครับ
ค่ะ เปิดกลาง
เป ปิดกลางน้ำอุ่นครับ เปิดสุดน้ำเย็น
ค่ะ
เวลาน้ำมันซ้ำนี่แกะตัวนี้ใส่ตีฟองครับ
ค่ะ
โรยด้วยกลีบกุหลาบ ครับผมตัวนี้จะเปิดไว้ให้ เที่ยวให้สนุกด้วยครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆล่ะขอบคุณหลายๆพวกเราไม่ลังเลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้สำรวจห้องเรียบร้อยตัดสินใจพักที่นี่เลยครับ หลังแรก เก้าพันเก้าร้อย บาทครับหลังที่สอง แปดพันเก้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมครับ BALA VILLA ครับ ซึ่งอยากบอกท่านผู้ชมว่าห้องพักน่าอยู่มากเลยนะครับ วิวสวยมากนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะครับและก็ทันสมัยมากนะครับคนแรมทางเป็นคนบ้านนอกต้องได้ให้น้องๆเจ้าหน้าที่เขามาชี้แจงมาอธิบายให้ฟังครับเดี๋ยวใช้ของเขาไม่เป็นไปทำของเขาพังนะครับ ทันสมัยมากนะครับสะดวกสบายมาก และที่ดีไปกว่านั้นนะครับน้องๆเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่ดูแลดีมากนะครับ entertain แขกดีมากนะครับขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ ค่ำคืนหนาวในคืนนั้นนะครับพวกเราก็มาร่ำดื่มกันท่ามกลางบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับ แล้วอาหารที่ทางรีสอร์ทมีให้เลือกก็มีหลายเซตมากนะครับและแต่ละเซตนั้นสามารถที่จะรับประทานได้ไม่อั้นเลยครับและก็ขอชื่นชมทางรีสอร์ทด้วยว่าอาหารอร่อยมากครับผมอร่อยทุกอย่างเลย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นอีกละนะครับไม่รู้ว่าคนแรมทางก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านนะครับด้วยความที่ทางโรงแรมทางรีสอร์ทนะครับอยากดูแลพวกเราที่พวกเรา fail มาจากที่หนึ่งนะครับ ก็เลยจัดโต๊ะให้พวกเราได้ทานอาหารกันเป็นพิเศษเลยนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับจัดซุ้มจัดอะไรให้ อย่างดีเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าพอเรากำลังกินอยู่นะครับสักพักหนึ่งครับพนักงานก็มาแจ้งกับพวกเราว่า ให้พวกเรารับประทานอีกสักพักหนึ่งประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะครับเสร็จแล้วก็จะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับได้มานั่งต่อจากพวกเรานะครับ คนแรมทางก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นไม่เอาแล้วเพราะว่า เราอยากร่ำดื่มสบายๆนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ติดใจด้วยนะครับว่าจะนั่งตรงไหนนะครับก็ เลยขอให้พนักงานเขาจัดโต๊ะให้พวกเราใหม่นะครับจัดโต๊ะให้พวกเราใหม่ ไม่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งตรงซุ้มตรงนั้นเลยนะครับมันไม่ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย แล้วเราก็ไม่โทษแขกที่เขาอยากนั่งด้วยนะครับ ก็เลยให้ข้อแนะนำกับทางรีสอร์ทไปว่าคนทุกคนที่มาพักที่นี่เขามีเกียรติกันทุกคนนะครับทุกคนมีเกียรติศักดิ์ก็อยากได้ที่นั่งที่ดีๆกันทุกคนเพราะนั้นถ้าจะทำก็ต้องทำให้ครบทุกโต๊ะทุกห้องทุกหลังนะครับถ้าจะไม่ทำก็ไม่ทำเลยนะครับ ยกเว้นว่าจะมี วันพิเศษเช่นงานแต่งหรือวันเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ คืนนี้อากาศหนาวครับท่านผู้ชมยิ่งดึกมายิ่งหนาวนะครับทางโรงแรมก็มี
ตายะบอกว่าให้
ก่อกองไฟให้
มาถ่ายของป่า
พวกเราได้ผิงไฟกันนะครับแล้วก็มีบริการบักสลีนะครับหรือข้าวโพดนะครับ
ตา อ๋ออ๋อใช่ใช่
ที่คนดอยนี่เขาเรียกบักสลีนะครับ แล้วก็มีมันนะครับมันของคนดอยนะครับ
ภาษาเหนือบาง
มาปิ้ง
จ้ะ
ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนมาอยู่บนดอยจริงๆนะครับ
เหมือนกัน
มีความสุขมากนะครับท่าน
พูนก็ไกล
ไกลมาก
ผู้ชมครับเหมือนอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ
จ้ะ พูนภาษาอีสานก็พูนด้วยกัน โอ้ยผู้หายอ้วนหนี
ถ่ายวิดีโอให้ตายะนะคะ
ขับรถเดียวก็น่ารักอยู่เมืองเขาน่ารัก
ประมาณ ตีห้า
มาพักที่พะเยา
อ๋อ
พี่เขยคนหนึ่งก็อยู่เมืองพิจิตรนะแฟนป้าดมอ่ะ
เหรอ
ลุงมณีอ่ะ
อืม ป้าดมอยู่ไหมทุกวันนี้ เหรอ
บรรยากาศยามเช้าที่ดอยช้างนะครับท่านผู้ชมอากาศหนาวเหน็บ นะครับแล้วก็มีหมอกเหมย เต็มนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับสวยงามมากนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคนแรมทางขออนุญาตลาท่านผู้ชม ในยามเช้าของดอยช้างไว้ที่ตรงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณ BALA VILLA นะครับที่ให้ความสุขกับคนแรมทางและทีมงานนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ